สัปดาห์ที่แล้วอ่ำแชมป์สิบสมัยเจอเข้ากับผู้ท้าดวลสุดหินอย่างกุ๊กกิ๊กสาวน้อยจากนครสวรรค์ด้วยเสียงหวานทรงเสน่ห์ทำให้กุ๊กกิ๊กได้ครองแชมป์ใหม่หนึ่งสมัยได้สำเร็จ พร้อมกับสะสมวงล้อเงินทุนครั้งแรกไปได้ ห้าพัน บาท และผู้ท้าดวลคนใหม่วันนี้พบกับก้าวลูกสาวคนเก่งจากสกลนครที่ขอมาหาเงินทุนการศึกษาแบ่งเบาภาระครอบครัว
ปัจจุบันทำอะไรอยู่คะ
หนูเป็นนักศึกษาเรียนอยู่ชั้นปตรีค่ะที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
อ่าปริญญาตรี อืมเรียนทางด้านไหนคะ
คณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ
อ๋อเหรอคณะนี้จบไปทำงานเกี่ยวอะไรเอ่ย
เป็นหมออนามัยค่ะ
หมออนามัยเหรอ
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันหนูเรียนแล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วยค่ะ หนูเรียนอยู่ที่มกรุงเทพธนบุรีค่ะ คณะสาธารณสุขศาสตร์ เป็นโรงเรียนสอนผู้ช่วยพยาบาล ทุกวันนี้หนูก็กู้เงินเรียนค่ะ ทั้งค่ากิน ค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะช่วยจ่ายครึ่งหนึ่งค่ะ ก็ที่เข้ามาทั้งเรียนทั้งทำงานที่กรุงเทพหนูรู้สึกว่าหนูโตขึ้นนะคะ ต้องหัดบริหารเงินเอง พยายามที่จะดูแลตัวเองให้ดีอะค่ะ เพราะว่าหนูรักแม่แล้วก็ ไม่อยากให้แม่ต้องมาเหนื่อยกับหนู
อยากอยู่บ้านนอกอยากเห็นหลานออกทีวี